เคโนสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันด้วย ถ้าท่านใดต้องการขายที่ดินขายบ้านนะคะ ก็มาลงโฆษณากับ JK โนได้นะคะ รับลงโฆษณาค่ะ ส่งข้อมูลผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้ขอนำเสนอให้ชมกันก่อนค่ะ เป็นบ้านพร้อมที่ดิน 78 ตารางวาค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ อยู่ในหมู่บ้านสินสมบูรณ์ลำลูกกาคลอง 8 ปทุมธานีค่ะ เนื้อที่ 78 ตารางวา ราคา 2,200,000 บาท ฟรีค่าโอนนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ มีพื้นที่รอบบ้านกว้างๆ แถมเตาแก๊สด้วย แถมฮูดดูดควัน แถมเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ ก็ทำอาหารรับประทานกันเองได้เลยนะคะ อยู่ห่างถนนลำลูกกา 3 กิโลเมตร อยู่ห่างจากโรงพยาบาล CGS 3.4 กิโลเมตร ห่างจากสถานที่ราชการ 6.2 กิโลเมตร ห่างจาก lotus express 3 กิโลเมตร ห่างจากโลตัสบ้านฟ้าปิยรมย์ 7 กิโลเมตรค่ะ 2,200,000 บาท ฟรีค่าโอนนะคะ บ้านพร้อมที่ 78 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ ภายในดูสวยดูสะอาดเหมือนบ้านใหม่เลยทีเดียวค่ะทุกท่าน สภาพบ้านดีมากเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามหรือนัดเข้าชมแปลงจริง โทรคุยโทรนัดได้ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายนะคะ ซึ่ง JK โนก็ใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้ทั้งหมด ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่กำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินกันด้วย ในคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ